โอเคก็สวัสดีกันด้วย อีกแล้วนะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแม็กกี้เกมเมอร์ครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มกันแล้ว1 2 3ไปแล้ว ไม่ทันแล้ว ทำโอโมโนโอโมโนโอโมโนโอ้ปูปูปู โอ้ no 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 ของ โอ้ของโดนโยกอยู่ ไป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  เดี๋ยวผมยังหาที่จะใส่ชุดยังไม่ได้ครับเดี๋ยวจะโดนฆ่า โอ้แมปมันแมงก็บอโหลด โหลดเร็วๆหน่อยแมปนั่นแหละครับ วิเจอกล่องอยู่ในบ้าน หวังว่าคงไม่มีคนอยู่นะครับ โห เอาในแมงมุมทำมาเป็นควันสุดยอดอ่ะ สุดยอดนะครับเนี่ยทางเข้า เฮ้ยขึ้น ฮึบฮึบเดี๋ยว ทางขึ้นเดี๋ยวนะ ทางขึ้น เอ้ยไม่ใช่ทางเข้าบ้าน เราเข้าไงเนี่ย ขุดทะลุทะลวงไม่ไง โอ้ไม่ได้อ่ะ เข้าไงวะ เจ็บแล้วครับ หาทางเข้าไม่เจอ ไง นี่มันทางเข้าบ้าอะไร จึ๊บ ทางเข้าอยู่นี่เองเหรอ กล่องจ้ากล่องจ้า โอ้มีคนตายแล้วครับ แล้วของผมมาก็เด้งกลับไปที่ กล่อง มีหลายขบวนดิ เราต้องการกล่อง ไม่มีกล่องให้เลยอ่ะ โอ้ยกลับไปโบกี้แรกก่อน โบกี้แรกจำได้ว่าเห็นกล่องอยู่ตอนนี้แมปมันไม่โหลดอ่ะ มันบ่งบอกให้เห็นชัดเลยครับ นี่อันนี้ใช่เนี่ย ขึ้นไซโยนา ละ โอ้โห อะไรกันเนี่ยออกซิเจน โอ้โห อย่างนั้นไหม แล้วกล่องมันอยู่ไหน โอ้ย ช่างหัวนะไม่เอามั่งเลยดีไหมเนี่ย เฮ้ย ไอ้มึงนะ อ่านเอาไว้สักนิดนึงดิ กล่องมันต้องอยู่แถวนี้ดิโอ้ช่างมันเถอะ รีบไปหาของ ดีกว่า ก่อนที่มันจะเริ่มเล่นเดธแมท เฮ้ย ดูท่าทางจะดวงไม่ค่อยดีแท้เรา ภายในวันนี้เราจะอดได้ที่หนึ่งไหมกล่องเหรออะไรใช่ไหม โอเคหวังว่าคงไม่มีคน มาแล้วนะที่เนี่ย อุ้ยนั่นไงกล่อง โอเคแมปไม่โหลดทำให้เราเห็นครับ แต่โหลดแล้วก็เป็นข้อดีของมันอย่างหนึ่งแหละ เราเห็นกล่องอยู่แถวนี้นี่นะ แต่ว่าน่าจะมีคนโดดแล้วดิ ไหนกล่อง เวลาไปเอาข้างบนดีกว่า เฮ้ยขึ้นยากพอตัว เนี่ยเจอแล้ว ยาฮูเราได้ของมาดีครับ ถือว่าของดีอยู่ครับ มีคนใช่ไหม ได้ของก็ดีพอตัวอยู่ครับ ใส่ครับโอเค ทั้งแบบมันโหลดมันก็ดีอยู่นิดนึงนะแต่ว่าถ้าเกิดมันโหลดช้าเนี่ยไม่ดีเลยครับ มีกล่องไหมแถวนี้ ไม่มี โอ้แหลก ตุกด้วย โอเค เดี๋ยวก็จะเข้าบ้านก่อนไปดูมีกล่องไหม ผมว่าคงไม่มีคนมานะ ไหนว่ากล่อง มีกล่องไหม ถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยไม่มีกล่องเข้ามาโดยเปล่าประโยชน์ชัดๆเดี๋ยวมันมีซ่อนข้างบนไม่มีครับ อยู่ทางลง แบบวิธีลัดๆครับ โอ้โหสร้างแบบนี้เลยทำไมไม่มีกล่องเนี่ยโอ้ย งานนี้ชักเริ่มไม่สวยแล้วครับ นี่ลงทางลัด เฮ้ยอาหารไม่มีเราก็ตายดิ นั่นไงจิเคเจอกล่องแล้วครับ โอ้โหเจอกล่องแล้ว โอ้โห ถือว่าได้ของที่ดีพอตัวอยู่นิดนึงครับ ได้เสื้อมาใส่แล้วครับกับอาหารครับอีกนิดนึง โอเคเสกอาหารออกมาครับ กินแครอท ว่าเอาแครอทมาฝาก โอเค เราก็จะไปที่เรือนั่นกันเลยโดด ครับ เราก็จะไปที่เรือ หวังว่าคงไม่มีคนไปนั่นไงครับกล่องอยู่หมดโอ้โหสองกล่อง เย็ดเป็ดครับโอ้โห ผมว่ามีคนเข้าไปแล้วแน่ๆ มันเป็นที่สะดุดตาครับเรือลำเนี่ย นี่ผมว่า โอเคเราจะรีบขึ้นมาให้ได้ก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถึงเรือแล้ว โอ้ย เนี่ยทางขึ้นอ้าวไม่ใช่นี่ว่าอ้าวแล้วทางขึ้นนะครับ จมน้ำอีก จะดำน้ำทำไม อยากดำสักหน่อยนี่ครับ นี่นะทางขึ้นบ้าครับไม่ใช่ครับโอ้โอ้ ไหนอะทางขึ้น โอ้ย กระตุกด้วยนิดนิด เอาดาบไปนอนเลยดีกว่า โอ้โหแบบนี้กว้างจริงครับ แล้วทางขึ้นนะครับไม่มีหรือไงครับ ฮะผมถาม อุ้ยกองเจอกองก้อยใช่ไหมนั่นไงใช่ด้วย โอ้โหได้ของดีมาพอตัวอยู่ครับ นี่ครับฟาว โอเคแล้วของที่ไม่ใช้ออกไปออกไปออกไป เอาดาบมาครับ แต่ผมต้องการหาทางขึ้นนะครับ มีทางขึ้นไหมครับตอนนี้ ทำไมไม่มีทางอ่ะนั่นไงครับผมตาถั่วเฮ้ยติดใจมุ้งมิก ทุบมันนะครับ ทุบมันนะครับ โอ้นั่นไงครับนั่นไงครับหยุดจมน้ำตายตายจนได้เอ้ยขึ้น นั่นไงเดี๋ยวผมก็ตายเนี่ย การเล่นว่ายน้ำเนี่ยมันยากจริงๆ ขึ้นได้สักที ไม่จะเริ่มเล่นเดธแมทแล้วโอ้ย หาของยังไงก็ไม่เห็นอยู่แล้วครับ โอ้ฆ่ากันแล้ว เฮ้ยผมไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยได้ที่ห้า โอ้โห ได้ที่ห้าครับ เล่นอีกสักตาดีไหม ได้ที่ห้าครับ โธ่ งั้นคลิปต่อไปผมจะต้องได้ที่หนึ่งให้จงได้ครับ ถ้างั้นผมขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ครับ